คือบ่เขิน
ยังหากะลงหากะลง
เฮา ฮะ
หากะลง
โอ้ยเฮาก็เปิดหาเบิดขึ้นเบิดหูจนว่าฮอด5 ทุ่ม
<laughs> มาหาแนวกินให้เมียก่อน
เอาลงไหมก็ได้
มื้อนี้ก็สิมาหาแนวกินให้เมียก่อนนะ
ได้เลยครับ ยินดีต้อนรับ
เอา
ลูกค้าสู่ผู้ทุกคนนะครับ
ผู้สู่คนนี่ติดไหมนะ เอา
ฮะ
จักบาทนะ
เอา
เดี๋ยว
มาโอ้โตได้เงินหลายเฮาเห็นเฮียนโต
ฮะ
รวยรวยครับเนาะ
เฮ้ยหาว่าแล้วกว่าท่านรวยอยู่
เห็นบ้านเนาะมุกดาหาร
อยู่ไส คือเห็น
บ้านบักรวยเลยว่ะ
บ่
เฮ้ยเขาไปเห็นเขาดีใจนำเลย
ได้รวยได้รวย ครับครับ
เอาอะไรดีครับ
หาปิ้งไก่ก่อน โอ้ยนี่ท่านปิ้งบ่
เนี่ย
โอ้จังหน่อยได้อยู่วนเมาอยู่
ห่อละ5 บาท
กับข้าวถุง เป็น เราความเป็นมาให้ฟังหน่อยว่าเป็นมาจังได
ว่าจังไหนความเป็นมานี่
ความเป็นมาสิกว่าสิมาขายของ
ยังได้มาขายของนี่บ่
แม่น ประวัติจังหน่อยดู
ประวัติ
<laughs> ก็สิเรื่องคือตามมังหุงวาดนี่จ้ะนะ
ตุงแซ่ ประวัตินี่ความเป็นมานี่ เขาก็เรียนจบสูงอยู่คือกันน่ะล่ะแต่ว่า
อ๋อ
จบม .6 นี่ล่ะแต่ว่า
หลับ
บ่อยากเรียนต่อ
อืม
เป็น แต่แรกบ่ขายแบบนี้เด้ขายหาบอยู่สะพานพุทธพุ่น
เออ อ่า
มาขึ้นรถไฟวงเวียนใหญ่
อืม
มามหาชัย ขายดี ดีตั้งแต่มหาชัยยังบ่มีของขายอยู่ทางรถไฟเด้ครับ
อืม อ๋อ
ผมมา2535นี่ผมไปขายอยู่สนามหญ้า
อืม
3 โมงเช้ากลับบ้านแล้วครับทั่ว3ถังเกี่ยงตับ
โอ้ขายดีแต่มื้อแรกเลย
โอ้ย มือแรกเลยแหละบัดนี้หลังจากนั้นก็ ไปขายศาลากลางไปขายกรมที่ดิน
อืม อืม
เข้าศูนย์ราชการนะ เฮาคนเฮามันก็ต้องไปเรื่อยๆมันก็มีคนแนะนำนะครับเนาะ
อืม อืม
ครับ ขายด
โอ้
ี
เริ่มต้นดีแต่ที่แรกเลย
โอ้ยชีวิตก็บ่อยากว่ามา เป็นพ่อค้าละ
อืม
นี่เขาแห้งบ่อยากเป็นแห้ง
อายบ่มื้อแรก
บ่อาย
<laughs> บ่อายแม่นบ่
แฟนนี่ก็บ่อายเพราะว่าผัวพาเฮ็ด
อ๋อ เออ
ครับ
น่าจะ
แต่เฮาล่ะ ฮักอาชีพนี่เด้ค้าขายนี่
อืม
มันเป็นอาชีพที
สุจริตเนาะ ภาคภูมิ่ใจนะเพราะว่านะ
มันสบายไปตีหนึ่งเด้ซุมื้อนี่แต่ว่า
สุจริตนำ
มันสบายใจนะมันบ่ บ่ต้องไปเดือดร้อนกับไผนี่เที่ยงก็กลับบ้านแล้ว
อืม
อยากกินหยังก็ได้กิน ขายของนี่แต่ว่าเหมิดมั่งบ่เหมิดมั่งแต่ว่าเหลือก็เหลือน้อยก็เหลืออยู่สองไม้สามไม้จังซี่นะครับ
อืม ส่วนน้อยเนาะ
ครับ
ลาบหมู
ความจริงเลยเด้แต่บ่ได้เว้านี่เลยนี่ขายนี่กับแจมานี่
อืม
แต่ลูก ป๋าลูกปลาเต้ามาเนาะลูกให้น้ำเนาะขึ้นรถเหมารถตู้บ้านเฮาเนาะ
อืม
รีบตัวลูกหลายก็เจ้าได้จึงบอกรถตู้จอดเดี๋ยวลูก
<laughs> จอดซะก่อน
<laughs> ลูกไส้ล่ะให้ แล่นน้ำรถ เว้ามากะโอ้ยชีวิตผมกับ
สู่มาแต่พุ่นเนาะ
ครับ แต่ว่าถามมา
สุดยอด
เป็นหยังคือบ่เฮ็ดอาชีพอื่นบ่มัก
อืม
มักอาชีพค้าขายเนาะ
แม่นแม่นเจ้าเหมาะค้าขายอยู่
แม่นเป็นคนที่
<laughs> เออ
เฮาว่าบ่เก่งดอกแต่ว่าเป็นคน
บอกเรื่อยๆ
<laughs>
<laughs> เออ คุยเพลิน
มักแบบนี้เป็นคนคุยเพลินแหม
เออคุยเพลินไปเรื่อยนะ
เอ
เพราะว่า
อ เขาว่าเจ้าคือบ่ไปเป็นอันนั้นอันนี้บ่ว่าให้ลูกเป็นว่า
เดี๋ยว
อยู่สิก็อยู่ได้ก็แล้วอันนี้แม่นบ่ของลูก
โอ้ยกำลังเลย งามๆเลย เดี๋ยวจะวนมาอีกรอบหนึงข่อยสิมาเอานี่ให้เมียข่อย
เบิ่งแล้วสิถาม เจ้าตอบแล้ว เท่าไหร่ลูก30
เดี๋ยวซื้อไว้ดีกว่าอันจักบาทครับ
ตอนนี้ไม่ใช่เหรอ
10 บาท เอานี่หก ไม้หกไม้ เดี๋ยวจะวนมาเอา ก็ลาบหมูข่อย
อันคนนี่มาถ่ายคลิปนี่อยู่จังหวัดไหนอะ
ข่อยมุกดาหารครับ
ตัวผมเห็นเฮียนเจ้าแล้วครับ
<laughs> แวะไปหากันได้
<laughs> โอ้ ข่อยเห็นเฮียนเจ้าแล้ว
บริษัทข่อย เออ
ข่อยนี่ ข่อยอยู่ สารคามแต่ว่ามาติดของ
สารคาม
บุรีรัมย์
โอ้
ครับ
ติดเขต
ฮะ
ติดเขตบุรีรัมย์บ่
ครับ
อืม
บ่แม่นมันพยัคฆ์กับสตึกมันเขตติดต่อกันมันก็
อ๋อ ลูกครึ่งลูกครึ่ง
มันบ่ได้ไกลอิหยังเลยมากมาย 70 กิโลมันก็เที่ยวหากันง่ายเนาะ
เออเออเออ อืม และผ่านประจำ
ครับ
สารคาม
สารคามน้ำบ่ต้อง
ต้องผ่านอยู่แล้ว เดี๋ยวอันนี้คิดเงินให้ข่อยเด้อตัวนี้ กับ
เอา
กับไม้อันนั้น
สิซื้อน้ำอยู่บ่มื้อนี้ บักน้องหลามันคือบ่มาหาแน่
ฮะ หกไม้
ฮะ
โอ้
น้องชายคือบ่มาแน่บักอันนั่น
น้องชายท่านมาอยู่มื้อนี้เขางาน8
โอ้
โมงเพราะว่าบ่มีโอที
บ่
มีโอทีก็สิมามันก็สิมาเช้า
โตคือบ่ลงของเฮาแน่เฮาเปิดมืดขึ้นมืดหู
ลง <laughs> ลงแล้วมื้อเช้าเนี่ย เมื่อวานลงบ่ทันไปเฮ็ดงานก่อน เออ ลงแล้วลงแล้ว
ลงเรียบร้อยแม่นบ่
แมนแมนแมน
เฮาก็ขายจังซี่ล่ะก็ เดี๋ยวจะเฝ้าจ่ายเงิน
เดี๋ยวนี่
พ่อ
ท่านเลยสุกอยู่
กับบ่ร่ำบ่รวยล่ะแต่ว่าขายมานี่35 ปีแล้ว
35
แม่
โอ้ย
กูปีหนึ่ง2 ปี 7 เดือนเนี่ยคนละเรื่องเลย
ตอนนี้ท่านเลยมีลาดยาง
ขายตั้งแต่ถนนอันนี้ยังบ่ลาดยางมาขายให้เขาเฮ็ดทางอยู่นี่เก็บเศษไม้เนาะ จอยอา จะว่าอาสยามมันเรียกสิเขาบ่ได้
<laughs>
<laughs> บักจอย ตำบัก อัน ตะกี้ตำบักม่วง
ลูกค้ามาแล้ว
ในตลาดนัดนี่ฮู้หมดในทางรถไฟไผสิบ่ฮู้จอยในสถานีรถไฟก็ฮู้ <laughs> เว้าสิว่าจอยคุยแต่ว่าความจริงแม่นอีหลี ครับศาลากลางก็ฮู้
เออ
โอ้คนขายของมา35 ปีนี่มันก็บ่ธรรมดาเด้อครับ
แม่นแม่นแม่น
ใช้ลูกใส่ถุงหน่อยเนาะ
สุดยอดเลย
ขายอีหลีเด้
35
ตั้งแต่ลูกไห้น้ำก้นลูกเป็นเด็กน้อยเดี๋ยวนี้ลูกอายุ30แล้วเนาะลูกสาวใหญ่
เลี้ยงลูกได้ก็ย้อนอาชีพนี่ละ
โอ้ยลูกจบปริญญาตรี3
ค้าขายนี่ละ
คนก็ย้อนขายของนี่ล่ะ
ครับ
บ่มีแนวอื่นล่ะ ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ย้อนว่าลูกค้าเด้
อืม
ลูกค้าซื้อน้ำนี่ล่ะ
เพราะฉะนั้นเจอหน้าลูกค้านี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมขอขอบคุณลูกค้านี่ที่เป็นแรงใจ
อืม
เจอหน้า
ลูกค้าซื้อได้นี่
เจอหน้าก็สวัสดีลูกค้าสวัสดีครับสวัสดีครั้บลูกค้า
โอ ยสวัสดีครับสวัสดีครับแต่จอยนี่เป็นคนที่อารมณ์ดี
ไปสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบัว ลูกค้าคือผู้มีอุปการะคุณ ถ้าลูกค้าบ่มาอุดหนุนน่ะคุณขายของไม่ได้หรอกครับ
นี่
อันนี้มันจะกลัวแล้วที่บอกแบบนี้
ว่าแม่นหลายขวดแล้ว
ฮะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
บ่
เอานี่บอกอะไร
เออ
อัน
นั่นน่ะ ว้าหมดแรงแล้วบุคคานี่โอ้ย
ที่ เราไม่ได้กินเด้ จอยบ่เป็นคนมักกินเหล้ากินยาเด้
แม่นบ่
นี
ค่รับ กินแนตาลี่โอน โฆษณาให้กันแถว
โอ้กำลัง
เราไม่กินกินแนลี่โอ
เอา
แต่ว่าแม่นี่หลีเด้
ฮะ
ส่งลูกเรียนจบป.ตรี3 คนหมดเลย ครับ
อาชีพนี่นะ
ครับอาชีพค้าขายนี่แหละ ถึงสิวางสี่ อันเว่าเพิ่นก็สิว่าคุยเนาะ
อืม
แต่ว่าแม่นอีหลี
เราได้เลยครับ
ครับ นี่ลูกไส้หลานี่สิมามื้อแลงนี่สิไปหาหมอชีดินโอ้ยลูกไส้หลาไปเป็นตำรวจอยู่
มาเที่ยวหาบ่
ภาคหนึ่ง สระบุรีครับ
โอ้
ติดคู่อยู่จันทร์ก็ติด
กู้ก็เป็น
ครับบ่ คู่นี่ขึ้นบัญชีไว้
อ๋อสอบติด
แก ย่านเรียกบ่ถึงอ่ะ
อืม
แกเลยไป สอบตำรวจปีกายก็สอบสละสิทธิ์พอบอกว่า
อ่าได้แล้วแต่เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลยอยากกินมากเลย
สละสิทธิ์รถลูกสนอกสอบมาไม่ก็ได้ดอกก็วางสิ แค่กันเลยสละสิทธิ์มันนี่สอบติดมันนี่ก็เลยให้ เนี่ยแรงนี่ล่ะที่ให้ไปรับหมอชิด6 โมงแรงจักสิไปถือบ่ถือเด้อ บาทนี่
แท็กซี่แท็กซี่
<laughs> ก็เลยบอกว่านั่งแท็กซี่มาโลดพ่อไปบ่ถือดอก มันสอนเด้มันพาไปเนาะ
อืม
มาเมืองนี้มาเมืองนี้พระนามนี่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 ไปนครปฐมเนาะ เออนี่นี่อยู่แล้วว่าพ่อจำบ่ได้เนาะว่า แต่ว่าความจริงอีหลี ปลาลูกมาน่ะบักน้อยๆนี่ บักน้อยๆนี่น้อยอีหลีเลยล่ะให้แม่มันลงรถเลยรถเมา ได้เล่นไปเอาเนาะ
คือเห็นลูก
โอ้ยลิตุนสารมันให้น้ำหลายก็ได้ มา35 ปีนี่ล่ะมาขาย แต่ว่าชีวิตเฮานี่มันก็ลำบาก อยู่บ้านนอกเฮาเนาะมันก็บ่ร่ำบ่รวย
แม่นแล้ว
คันเฮาบ่มาเฮ็ดจังซี่น่ะสิไปเฮ็ดไร่ไถนานี่ มันก็ได้แค่เงินรอบปี
อืม
แต่อันนี้เนี่ยเงินเข้าซุมื้อซุเว็นเนาะอ้ายเนาะ แม่นเงินเข้าทุกวันล้ม
อ๋อ
เอาไปให้ดาวนั่นแน่ ให้ดาวอ่ะ ให้แล้วบ่ เออ
โอ้นี่มีเจ้าของบ่ล่ะบ่
บ่อันนี้ก้อยเนื้อ
ไปสุกบ่
ก้อยเดียบก้อยเนื้อ
หมูย่างไม่มีวันนี้นะ
โอ้ยบ่มีเลยมื้อนี้ลืม
เอาปิดคลิปไปนะ
ปิดหม่องใดวะ
เอาฝากร้านนะปิดคลิป
ฝากร้านว่างไหน
เอาแล้วแต่เจ้าแล้วพิกัดร้านเจ้าเอา จัดไปเลย
ฮะ จุดมุ่งหมายนี่บ่ปิดชิปนี่บ่
แมนจ้า
สำหรับคุณลูกค้าเด้อ มาหาจ้อยได้เด้อนี่ยินดีต้อนรับสู่ผู้สู่คน อยู่ หน้าปากซอยแม่วันนาโกดังหมูกระทะ นะครับถนนเอกชัย แต่ว่าจอยขายดีดีดอก
มาไปไว้
เออมา <laughs> บ่มาซาก็ได้มาไวก็ได้
เออ
มาเอาเลยลูกค้า
เอา
แต่ว่า ขายมาซุมือ เพราะว่า พ่อใหญ่จอยเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดี
อืม
กับลูกค้านี่เว้าน้ำนัวหัวมวน <laughs> ลูกค้าก็ ติด หนี้
เอาโอเค
โอเค
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
จบ ลงให้ยัง
ลงให้แล้ว
<laughs>